วันนี้คุณคำนูณสิทธิสมานสวสรรหาศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุลอดีตทีมทนายฝ่ายไทยในการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารภาคแรกเมื่อปี ศูนย์ห้า
ค่ะ
อาจารย์วิวัฒน์ชัยกุลมาศนะครับไปเสวนาเรื่องข้อพิพาทพรมแดนไทยกัมพูชาในเขตอำนาจศาลโลกก้าวสำคัญของไทยจุดยืนจุดเปลี่ยนและจุดจบนะครับตอนหนึ่งคุณคำนูณบอกว่าตอนนี้จุดยืนของประเทศไทยแตกต่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือจากในอดีตมากแม้ในอดีตไทยเราจะเป็นฝ่ายแพ้ในคดีปราสาทพระวิหารภาคแรกก็จริงแต่เราก็มีจุดยืนที่เฉลียวฉลาดมีภูมิปัญญาในการต่อสู้แต่วันนี้
อืม
เรา พลิกกลับลำชนิดเอาหัวยืนแทนเท้าเอาเท้าขึ้นมาชูแทนหัวโดยเฉพาะจาก ห้าสิบ ปี ห้าสิบ ประเด็นถามตอบที่กระทรวงการต่างประเทศเผยแพร่ออกมานิยามสันปันน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการกลับลำที่แย่มากและส่อว่าจะทำให้ไทยเนี่ย
อืม
ต้อง เสียเปรียบกัมพูชาในเรื่องการเจรจาเกี่ยวกับเขตแดนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับคุณเก๋ครับ
ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณคำนูณสิทธิสมานนะคะ
ครับ ครับ
กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ท่านไม่รู้ท่านท่านนึกอะไรขึ้นมานะฮะ ท่านไป ล้อมกรอบนิยามคำว่าสันปันน้ำไว้อย่างนี้ครับ สันปันน้ำ สันปันน้ำคือ แนวสันต่อเนื่อง ในภูมิประเทศ เมื่อฝนตกจะแบ่งน้ำเป็นสองส่วน อันนี้ถูกต้องนะ แต่ประโยคต่อไปนี่เริ่มแบ่งๆแล้ว ซึ่งอาจไม่ใช่สันเขาหรือขอบหน้าผาก็ได้ ผมพูดไม่สุภาพนิดนึงได้ไหมครับ มึงไปเขียนไว้ทำไมประโยคนี้ แต่เอาละ ถึงจะเขียนไว้มันมันก็ก็ยังพอฟังได้ระดับหนึ่งนะเพราะตามทฤษฎีแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าจบแค่นี้ก็คือสันปันน้ำคือแนวสันต่อเนื่องในภูมิประเทศเมื่อฝนตกจะแบ่งน้ำเป็นสองส่วนซึ่งอาจไม่ใช่สันเขาหรือขอบหน้าผาก็ได้ ไม่อย่างนั้นสิครับท่านไปต่ออีกครับ โดยปกติต้องใช้เครื่องมือทางเทคนิคในการพิสูจน์หาสันปันน้ำ อันนี้เข้าป่าไปเลยนะครับ เพราะว่าการเจรจาเขตแดนระหว่างประเทศเนี่ยเมื่อร้อยปีก่อนเมื่อสองร้อยปีก่อนไม่ใช่เฉพาะไทยกัมพูชานะครับ สันปันน้ำหรือ watershed นี่เขาก็พูดกันทั่วโลกอ่ะแล้วมันก็ไม่มีเครื่องมือทันสมัยอ่ะเขาก็ใช้วิธีการเดินเข้าไปดูสำรวจอ่ะ ว่าฝนตกแล้วน้ำมันไหลไปตรงไหนตรงไหนมันแบ่งน้ำเป็นสองส่วนก็ตรงนั้นแหละสันปันน้ำ ท่านไปเขียนว่า โดยปกติต้องใช้เครื่องมือทางเทคนิคในการพิสูจน์หาสันปันน้ำ และเท่านั้นยังไม่สะใจครับ เท่านั้นสองประเด็นเนี่ยยังไม่พอ ประเด็นที่หนึ่งซึ่งอาจไม่ใช่สันเขาหรือขอบหน้าผาก็ได้ยังไม่พอ ต่อด้วยโดยปกติต้องใช้เครื่องมือทางเทคนิคในการพิสูจน์หาสันปันน้ำ ก็ยังไม่พอครับ ท่านเติมไว้ชัดๆเลยครับว่า ทั้งนี้ตรงบริเวณปราสาทพระวิหาร จนถึงบัดนี้ยังไม่เคยมีการสำรวจหาสันปันน้ำในภูมิประเทศจริง สามดอกนี่จบเลยครับ สามดอกในนิยามสันปันน้ำอันนี้ก็คือการเป็นถือว่าเป็นหัวข้ออภิปรายข้อที่สองก็คือจุดเปลี่ยนของจุดยืนของประเทศไทยที่เคยยืนมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ปีมาแล้วครับ ผมไม่ทราบว่ายีนของคนไทยหรือ ดี เอ็น เอ ของคนไทยเนี่ยมันเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ยังไง ถึงก่อให้เกิดคำนิยามสันปันน้ำใหม่นี้ขึ้นมา ผลคืออะไรครับพี่น้อง ผลก็คือเส้นของกัมพูชาเนี่ยเขายืนยันชัดเจนน่ะทั้งประเทศเขายืนยันเหมือนกันหมดว่าเป็นเส้นเขตแดน แต่เส้นของไทยเราเนี่ย เราไม่เอาแล้วครับ เราบอกว่ามันไม่เคยมีการสำรวจในภูมิประเทศจริง ยังไม่เคยใช้เครื่องมือสมัยใหม่ แล้วสันปันน้ำมันก็อาจจะไม่ใช่หน้าผาก็ได้ จบไหมครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทย ซึ่ง ผมเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าคดี ที่กำลังพิจารณาอยู่ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศอีกด้วยซ้ำ เพราะ มันจะเป็นผลต่อการเจรจาเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ตลอดแนว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรจากช่องบกถึงช่องสงำ ที่ ไม่เคยมีการปักหลักเขตแดนเอาไว้
แผนที่หนึ่งต่อสองแสนผนวกหนึ่งเนี่ยเป็น แผนที่ที่มีเขตแดนแต่แผนที่ที่ถูกต้องหรือเปล่าที่ทำขึ้นทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าแล้วก็ที่ทำโดยคณะผู้แทนผสมคณะคณะกรรมการปักปันผสมปักปันผสมไทยฝรั่งเศสแต่คุณต้องอ่านให้จบนะ ปักปันผสมไทยฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝ่ายเดียวเป็นคนทำไม่ใช่ไทยทำนะครับแล้วก็ทำที่ปารีสเขาไม่ได้ไม่มีผู้แทนไทยไม่ได้ เจ้ากรมแผนที่ไทยไม่อยู่กรมแผนที่ไทยยังไม่เกิดตอนนั้นเพราะนั้นเราก็ไม่มีส่วนร่วมในการทำแผนที่นั้นเลยก็ทำฝ่ายเดียวนะครับ นี่ก็จะ ต้องมา พิจารณากันอีกว่า แล้ว เมื่อแผนที่ มันคลาดเคลื่อนไปมากมายก่ายกองขนาดนั้นและทำฝ่ายเดียวแล้ว กระนั้นยังมีการ พูด โดยความสำคัญผิดไปอีกหลาย หลายขั้นตอนทีเดียวสำคัญผิดยังไงครับ คือ คือเขมรหรือกัมพูชาปัจจุบันนี้เขารู้แล้วว่าแผนที่นั้นผิดเพราะว่า ในคำพิพากษานั้นนะมีคำพิพากษาแย้งสามท่านด้วยกันนะทั้ง ทั้ง ออสเตรเลียทั้งอาร์เจนตินาทั้งจีนเวลลิงตันคู แล้วก็แม้แต่ผู้พิพากษาเอกเทศอังกฤษก็บอกแล้วว่า แผนที่นั้นก็คลาดเคลื่อนมากแล้วก็อธิบายต่อไปว่า ในบริเวณ ปราสาทพระวิหารนั้นน่ะ ทางเขาดงรักนั้นเส้นสันปันน้ำอยู่ที่ขอบหน้าผานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากอยากจะเย็ดน้ำเย้ำเน้นอีกทีว่าเส้นสันปันน้ำนี่คืออะไรเส้นสันปันน้ำนี่เป็นของของธรรมดาสามัญทุกคนเขาก็รู้นะ ก็ง่ายๆเนี่ย ในภาษาอังกฤษซึ่งเผอิญ เผอิญในคำพิพากษาเนี่ย เล่มนี้นะครับคำพิพากษาของศาลโลกในคดีปราสาทพระวิหารนะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนะครับเป็นสองภาษาภาษา ทางการของศาลโลกเนี่ยเขาใช้สองภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสในคดีนี้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักไม่ใช่ภาษาภาษาฝรั่งเศสเพราะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องต้องเอาเอาทนายที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสในหลัก การทั่วไปในวิธีปฏิบัติเนี่ย การ ทำเขตแดนคือ boundary making เนี่ย ก็จะต้องทำขึ้นด้วยความตกลงของ ทั้งสองประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างในกรณีเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนั้นก็เป็นเขตแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเพราะตอนนั้นกัมพูชาก็เป็นส่วนหนึ่งกัมพูชาก็ดีลาวก็ดีแม้แต่ยวนก็ดีก็เป็นส่วนหนึ่งของของอินโดจีนฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเราทำสัญญาเราก็ต้องทำสัญญากับฝรั่งเศสนะครับนี้ส่วนที่เกี่ยวกับกัมพูชานะมันมีอยู่อยู่สองสองส่วนด้วยกัน คืออนุสัญญา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่เกี่ยวกับกัมพูชาที่ท่านสวก็ได้อธิบายเห็นภาพแล้วตั้งแต่ช่องบกมาถึงช่องเกมเนี่ยช่องสงำนี่ครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเนี่ย คือ ใช้เส้นสันปันน้ำเพราะว่ามี ทิวเขาดงรักเขาดงรักเนี่ยยาวเหยียดไปนะแล้วก็มียอดเขาเนี่ยหลายแห่ง คือ กฎเกณฑ์ในการทำเขตแดน ที่มีบนบกนะฮะถ้าเป็น ใช้เขาเนี่ยเขาก็จะใช้ สันปันน้ำ นะฮะสันปันน้ำหรือ ยอดเขาสูงสุดจากลากเส้นตรงจากยอดเขาสูงสุดจากจากยอดหนึ่งไปอีกยอดหนึ่งแต่นี่สันปันน้ำมันจะยุติธรรมกว่าเพราะสันปันน้ำมันจะเห็นเป็นแนวนะครับเป็นสันของหินที่แบ่งน้ำแล้วก็ใน คณะอนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่ในคณะกรรมการผสมปักปันผสมชุดแรกเนี่ยคืออะไรคุณ ชาติเดชอุดมเนี่ย ก็ฝ่ายไทยของเขาก็มี มองแกแล้วก็มี โคโลเนลแบร์นากับกัปตันอุมกัปตันอุมนี่เป็นเขมรในทหารแผนที่ของเขานะเขมรเนี่ยปีนขึ้นไปสำรวจของไทยก็ขึ้นไปคณะของสำรวจของไทยก็ขึ้นไปแล้วตั้งร้อยกว่าปีมาแล้ว แล้วเขาก็มี มีรายงานการประชุม คณะกรรมการปักปันผสมเดินมาถึงตรงปราสาทพระวิหารมาถึงแถวนี้แล้วก็บอกว่าตรงนี้ นะสันปันน้ำมันเห็นชัดเหลือเกินเพราะมันหินเนี่ยเป็นไม่ใช่ศิลาแลงไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นก้อนหินแท้ๆแล้วหินนี่มันมันเห็นได้ชัดเลยสันปันน้ำเนี่ยคืออยู่ที่ขอบหน้าผาแล้วมันไม่มีวันที่จะเสื่อมโทรมหรือสลายตัวไป อย่างจริงจังหมายความว่ามันจะอยู่ยงคงประพันไปอีกหลายร้อยชั่วกับชั่วกันนะอันนี้เขาก็ได้ตกลงกันแล้วเขาสำรวจมาเรียบร้อยแล้วร้อยกว่าปีมาแล้วแล้วมีความเห็นพ้องต้องกันว่าใช้สันปันน้ำนี่ดีแล้วและไม่ต้องปักหลักคุณอาจจะเห็นหมุดที่เราหมุดนั้นหมุดไว้เพื่อจะเล็งกับแผนที่ทางอากาศที่ทำขึ้นทีหลังนะครับว่าหมุดนี้อยู่ตรงไหนแต่ว่าหลักเขตนี่ไม่ไม่ต้องปักเลยจากช่องสงามลงมานี่เรามองไม่เห็นแล้วเพราะมันไม่มีเขาไม่ใช่เขาดงรักแล้วเพราะว่าทางทางอาณาเขตเดิมของ เอ่อเสียมราชพระตะบองศรีโสพลนี่มันเป็นเขตภายในซึ่งของไทยก็ดีกับของกัมพูชาเป็นจังหวัดก็ดีเนี่ยมันมันไม่ไม่ใช่เขตระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นจึงต้องปักหลักเพราะอยู่พื้นที่ราบมองไม่เห็นสันปันน้ำ จึงต้องปักหลัก แต่หลักนี่ก็ต้องหลักหลักเขตที่หนึ่งจนถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามนะหลักเขตที่เจ็ดสิบสามนี่ก็สำคัญเพราะว่าเขา ตกลงกันว่าให้เล็งจากยอดเขาสูงสุดที่เกาะกูดไปทางทิศตะวันออกนะครับไปทางเส้นรุ้งเหนือ ตรงไปทางทิศตะวันออก จดกับ เขตฝั่งทะเลก็คือหลักเขตที่เจ็ดสิบสามตกลงกันได้แต่เมื่อเมื่อถึงเจ็ดสิบสามจริงๆแล้วฝรั่งเศสยังขอขยับอีกนิดเพราะเป็นหมู่บ้านของพูดภาษา เขมร หมู่บ้านคนเขมรก็ให้ขยับไปหน่อยแล้วก็ก็ก็ไม่ได้ขัดข้องเลื่อนไปให้พ้นจะได้ไม่ยุ่งตัดปัญหานั้นไปนะครับ ส่วนนี้ก็เห็นว่าก็ผมจึงจึงขอขอกราบเรียนชี้แจงอีกนิดหนึ่งเพื่อเพื่อให้ความเข้าใจที่กระจ่างแจ้งว่าเขตแดนบนบกนั้นน่ะถ้าหลักตราบใดที่หลักเขตเจ็ดสิบสามอยู่ที่นั้นตราบใดที่ฝั่งชายชายฝั่งของไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะ นะเขตแดนทางทะเลมันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ มันไม่ได้กระทบเทือนว่าข้างบนเปลี่ยนแปลงข้างล่างจะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เส้นเขตแดนทางทะเลที่เขมรเขาลากมาผ่านเกาะกูดไปเป็นเส้นที่ไม่มีใครในโลกเขายอมรับเพราะมาเอาอ่าวไทยไปเป็นของเขมรมันเป็นไปไม่ได้เราเราจะไปแบ่งปันให้เขามันไม่ได้มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน
การสัมมนานี้กินความยาวประมาณสัก สามชั่วโมงเศษ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวรายการถัดไปนะครับรายการคนเคาะข่าวก็จะนำบันทึกการเสวนานี้โดย เอฟ เอ็ม ที วี นะครับต้องขอบคุณ เอฟ เอ็ม ที วี ด้วยนะครับเราจะมาเผยแพร่ซ้ำคงก็แต่ว่าก็คงได้แค่บางส่วนนะเพราะว่าความยาวรายการชั่วโมงครึ่งก็เดี๋ยวคงได้ฟังกันเต็มๆครับคุณคำนูณสิทธิสมานสวสรรหาและศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุลท่านจะวิพากษ์เอกสารห้าสิบปีห้าสิบประเด็นของกระทรวงการต่างประเทศไว้ยังไงเดี๋ยวฟังกันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหน้า